ซากุระโกะไอดอลเย็ดเค
<laughs> พี่ไม่ให้ดูหรอกว่าพี่ได้ตัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ ย
อยากรู้ไปดูในคลิปแต่เอาเองเว้ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโจโจเอาละครับสวัสดีครับอยู่กับผมด็อกเตอร์และนี่คือรายการ PDockio วันนี้ เรากลับกันมาอีกแล้วสำหรับเกม Blue Archive และ การกลับมาครั้งนี้ก็คือการเปิดกาชากันอีกแล้วคุณผู้ชมเย้
別に私だってところ構わず掘っているわけではないのだぞ。ある程度の当たりをつけてやっている。
<laughs> และแล้ว อีเวนท์ที่เรารอคอยก็มาถึงนั่นก็คืออีเวนต์ มารีไอดอลก็มาแล้วครับเย้เย้ <laughs> ตบมือหน่อย เฮ้ยแม่งอยากจะตบมือแล้วก็ตบไม่ได้เพราะว่า <laughs> เพราะว่าตอนนี้ผมก็เจ็บอยู่นะ ก็เลยแบบว่าถ้าเกิดเราในคลิปนี้อาจจะมีเสียงองโอยหน่อยก็ขออภัยด้วยครับเพราะว่าไอ้เจ็บแขน <laughs> ไอ้เหี้ย ขนาดมึงเจ็บขนาดนี้มึงก็ยังจะมา อันนั้นอีกเหรอวะ ช่างมัน ล้มล้มนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิป เราไป ดู พี วี กันก่อนดีกว่า ไป let's go
アイドルになるなんて。でも、いっぱい練習しました。私のステージ、見てください。ブルーアーカイブ、もらえます。
ふふ、アイドル作戦。完璧ですね。これで皆さんとも仲良く。え、あれ、どうして？ブルーアーカイブ。ミネ団長ずるいです。
โอเค มา มาต้องเปิด เปิดกาชากับวัน สวยๆนี่แหละ <laughs> วันสวยๆกูนี่ก็คือ ก็คือว่า อ่า <laughs> ก่อนหน้า ก่อนหน้านี้ก็คือผม ล้มล้มนะ อืม แต่ว่าเป็นอะไรมากไหมก็ ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ว่าโคตรเจ็บขา เจ็บแขนเลยเฮีย ไอ้ <laughs> เหี้ยอัดทั้งเจ็บๆนี่แหละ ไป ก็สมมติว่าถ้าเกิดว่าคลิปนี้ลงช้าก็ขอให้เข้าใจว่า ผมต้องไปรักษาตัวก่อนนะ <laughs> แต่ว่า ยังสบายดี ยังไม่ตายอ่ะ ขอแค่ยังอัดคลิปได้กูก็ปะโอเค เอาละ ขอแค่ยัง ขอแค่ยังอัดคลิปได้ก็ถือว่า ไม่เป็นไร เอาละ เรา เราไม่พูดอะไรมากแล้ว โดยตู้ที่ผมจะเปิดก็ทั้งคู่เลยนะครับ ก็คือมารีแล้วก็ อ่าซากุระโกะอืมผมจะเปิดน้องทั้งคู่เลย ไป เดี๋ยวอืมเริ่มจากจึ๊บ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 ไป let's go ตู้ซากุระโกะกันเลยสิบโรปฏิหารจะออกมาหรือไม่ ฮึบ ฮึบเฮ้ย อ่า อืม ซากุระโกะ <laughs> มึน เฮ้ยได้ double ลุงเลยว่ะเช็ดเค
本の中の物語のように。
ไหนดูสิ
試練が怖い時。
ซากุระโกะซากุระโกะ
自警団任務の延長ですね。
เฮ้ยเฮ้ย
アイドルはあまりやったことがありませんが、精一杯努めてまいりますね。よろしくお願いいたします、先生。
เฮ้ ย เชี่ย เดี๋ยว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 เรายังมีอีกลุงหนึ่งเรายังมีอีกลุงหนึ่ง
最高のご奉仕を受け、
เรายังมีอีกลุงหนึ่ง
会えて嬉しい。
務の延長ですね。
มาแล้ว เป็นใครเป็นเอ้า เอ๊ะ <laughs> ขันนะจัง
バルキューレ警察学校公安局局長尾形環奈です。任務の特性上、このような姿でご挨拶申し上げる無礼をお許しください。
โอ้ย ก็ถือว่ายังดีอยู่ เอ่อถ้าเกิดว่า อ๋อที่อะไรวะ ที่คุณเห็นว่าทำไมผมได้คณะแล้วก็คืออันนี้เป็นอีกรหัสหนึ่งของผมนะ ก็คืออันนี้เป็นรหัสรองของผมก็คือรหัสนี้มีชื่อว่าอิจินะรหัสรหัสหลักเป็นชื่อว่าคิริว <laughs> โอเคเดี๋ยว กู save เลย <laughs> กูเปิดคนละตู้ไม่ใช่เหรอกูเปิดซากุระโกะทำไมมารีออกมาวะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าถือว่าสวย อย่างน้อยๆวันสวยๆของกูก็ยังมีความ ก็ยังมีดวงอยู่หรอวะ ตอนนี้เหลือแค่ซากุระโกะ เท่านั้น โอเคเราจะตัดไป ถ้าตอนที่เราได้ลุงเลย ไอ้ฟ้าๆนี่เราไม่เอา
ミレニアムサイエンススクール所属、
เราไม่ตัดลงหรอก
音瀬小玉。
ปุ๊บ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 
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
อืมไม่ออก เปิดกาชาอย่ามาซวยเถอะดวง
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
ขอร้องละดวงดวงของฉันเดือกมันมาแค่สิบโลปฏิหารอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ミレニアムサイエンススクール所属、
ร้อยยี่สิบโลผ่านไป
音瀬小玉。
ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบโลค่อยๆผ่านไป
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
เออร้อย โอ้โห อะไรวะ น้องทำไมลึกจังเลย
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ค่าสินสอดน้องแพงนะคือกุระโกะ
私がすぐに駆けつけますよ。
ซากุระโกะทำไมค่าสินสอดหนูแพงขนาดนี้ เออ อ่าเฮือ เฮ้ยมาแล้วเด้งมาแล้วครับ ลุงเดียว
試練が怖い時。
เอาวะลุงเดียวก็ยังมีลุ้น ไอดอลไอดอลไอหวย
子供扱いしないでください。これでも心は変わらず
เอออาจารย์แดง ด่าเกม
みんなのお姉さんですから。
<laughs> ด่าเกมหน่อยดิ อยู่ไหนวะไอ้ซาวบอร์ดอาจารย์แดงกูอยู่ไหนวะ
เฮียเอ้ยไอ้ควยยาวยัดอร่อยยัดเก่งไอ้หีใหญ่ยัดมันหีหอมนี่น่าเลียเนี่ยมึงเข้าใจไหมเนี่ยไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยเย็ดมันหีหอมนี่น่าเลียเนี่ยมึงเข้าใจไหมเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> มึงเข้าใจไหม เข้าใจไหมเกม บัวไข่
ไอ้เฮียเอ้ยไอ้ควยยาวยัดอร่อยยัดเก่งไอ้หีใหญ่ยัดมันหีหอมเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูว่าการันตีแน่ๆเลย
本の中の物語のように
ดูจากทรงละ
私たちの物語が始まり
ร้อยห้าสิบโล ไม่ออกเหี้ยอะไรเลย
ます。
โอ้มา ก็มาดิครับ คิดว่าแน่นะเหรอจะ ยังไงกูมีการันตีชัวร์แล้วไอ้เหี้ย
あの本の中の物語のように
ไม่ซีเรียสหรอกไอ้สัตว์อืมกูเปิดเลย
私たちの物語が始まり
skip ด้วยดวง
ます。
手を上に上げて本官の指示に従ってください。
หายหมดละ อืม ลุงมาสักที มาเหอะซากุระโกะน้อง ออกมาเหอะ
別に協力するつもりは。
ขี้เกียจแล้วเนี่ย
試練が怖いとき。
<laughs> ฮึบ
や、先生。
ช่างโอ้
一緒にグラフィティ描きに行かない？
มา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 สองร้อยก็สองร้อยวะ วันนี้ก็เหมาหมดตู้อ่ะ <laughs> เฮ้ยวันนี้กูก็เหมาหมดตู้อีกแล
ゲヘナ学園
้ว
旧。
แงะ
怒ってないから
skip ครับ skip
誤解しないでね、先生。
skip เว้ย เฮีย
顔が怖いってよく言われるんだ。
เออ เอา เร็วจะมาลีลาย เออ
浦和花子です。
ห่วย อ่ะสองร้อยจบไหมสัตว์
これからいろいろとよろしくお願いしますね。
<laughs> แต่ว่าใครสนวะเนี่ย
はい。
เพราะว่ากูได้มาทั้งคู่ยังไงเล่าเย้
<laughs> 驚きましたか？
<laughs>
いかがでしょう。これまでの私とは違うのですよ。
เปิดเพราะความอวย <laughs> ตู้นี้พี่อวยเฉพาะเลย เย้ห้าเหมาหมด โอ้เหลืออยู่หมื่นหกชิวๆอ่ะ กูเปิดได้อีกตู้เลยนะเนี่ย เปิดได้อีกตู้สองตู้อ่ะ เดี๋ยวตู้หน้าก็อะไรวะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรหัสนี้เรารอรอไปสี่ปีเลย ส่วนตู้จิอากิเราอันนั้นละเราเอา เราจะเปิดรหัสคิริวอ่า นี่ผมบริหารเพชรอย่างนี้นี่แหละ <laughs> รหัสหนึ่งก็เปิดตัวอวย ส่วนอีกรหัสหนึ่งก็เปิดตัวเล่นจริงง้อ <laughs> แม่แม่มีสองรหัสเล่นแล้วมันสะดวกจริงๆเลย <laughs> ถึงแม้ว่าดวงแม่งจะเกลือก็เหอะ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยว เอาละ กี่นาทีสิบสี่นาทีโอ้ หวานหมูเลย น่าจะพอตัดได้อยู่แหละ <laughs> กูคิดว่านะ ไม่น่าจะไม่น่าจะเขาเรียกว่า ไม่น่าจะหนักโอ้ยโอ้ยไม่น่าจะงานหนักอะไรขนาดนั้นเอาละครับ ก็โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ ยังเจ็บอยู่ ก็โอเคครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเปิดกาชาของผมในวันนี้ <laughs> สำหรับวันนี้ นั่นก็เป็นทั้งวันสวยของผม แล้วก็เป็นวันที่ดวงก็ <laughs> อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็สิบโลปฏิหารแล้ววะเออถ้าคิดในแง่ดีอ่ะ ก็ โอเค เอาละ ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ก็คือโอ๊ย สลับตู้ของ น้องเจียกิเดี๋ยวผมจะเปิดของรหัสคิริวนะ ส่วนอิจิก็คงจะได้ลองยาวๆอะดองยาวๆเดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะเปิดตัวอะไร เพราะว่าตอนนี้ก็ success แล้ว <laughs> น่าจะคงจะรอไปถึง ซี อาร์ เลยมั้ง คิดว่า ก็ โอเคครับผม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อยากจะสนับสนุนผมก็ช่วยกันฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง PDockio ของผมด้วยแล้วกันนะหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากกดก็ไม่เป็นไร เพราะยังไงซะ ผมก็บังคับคุณไม่ได้อยู่แล้ว สำหรับวันนี้ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปอวยตัวละครมาใหม่แน่นอน <laughs> เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้แผลหายดีก่อน <laughs> โอ้ยโอ้ยต้องรอก่อน ตอนนี้คงคลิปนี้ก็คงต้องดองก่อนแล้วนะครับ เพราะนั้นก็อ่ะบ๊ายบาย แล้วไว้เจอกัน คลิปหน้า มาเมื่อไหร่ไม่รู้ขอแผลหายก่อนนะครับ <laughs>